พาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะน้องบอกปวดขาเขาก็ใส่เฝือกแต่เขาไม่ได้เอ็กซเรย์แม่เลยค่ะ ก็ตรวจหาไม่เจอค่ะไปเอาร่างทรงมาค่ะที่แรกก็คิดว่าเป็นผีธรรมดาทำก็เหมือนจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่า เนี่ยไม่ใช่แล้วนะโดนของเขมรแล้วเหมือนเขาฝังของไว้แถวหน้าบ้านคนที่ทำรูปร่างไม่อ้วนไม่ผอมไม่สูงไม่ขาวไม่เตี้ยไม่ดำอย่างเงี้ยค่ะก็เอารูปให้ดูใช่คนนี้ทำไหมเขาก็บอกว่าใช่คนนี้แหละที่ทำ
คู่ซ่าปลาลุย
ช่วงแรกๆมีอาการ มือชาเท้าชาใจหวิว ได้ยินเสียงคนร้องไห้ค่ะแต่ออกมาก็ไม่มีใครร้องไห้ค่ะแล้วน้องก็บอกว่าเหมือนมีคนจะเอาไปมีคนดึงขาแล้วก็ไม่ยอมออกเขาบอกว่าเขาไม่ให้ออกจะให้อยู่ที่นี่เฝ้าอยู่ที่นี่ แล้วพอหลังจากแฟนน้องไปทหารวันที่1 พฤษภาน้องก็เริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นค่ะ
คุยกันหนูคุยกันก่อนเงียบเหียคุยกันก่อน
ก็มีวันหนึ่งอะค่ะน้องร้องไห้แล้วน้องบอกว่าคนที่ชอบค่ะเหมือนยืนสวดอะไรสักอย่างอยู่หน้าบ้านเลยค่ะสวดเหมือนจะเอาให้ตายเลยค่ะ ไปส่องเฟซค่ะดูเหมือนเขาจะไปเหมือนเป็นเหมือนตำหนักอาจารย์ร่างทรงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ
ว่า
เคยเห็นพฤติกรรมอาการเป็นยังไงบ้าง
เห็นตลอดเลยลูกเห็นตลอด
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เห็นมานี่มันให้ ตลกไปเลยให้ตลกไปเลยมันบอกเปิดหน้าเลยมันบอกเห็น
แล้วจอยเจอยายไม่ได้เหรอ
เขาปิดหน้าอย่างเดียวเลยลางคนก็ว่าโดนของบอกจักว่าโดนหรือบ่โดนตัวก็บอกหูลูกเอ้ยกันมันบอกว่า มีคนทางหน้าพระลาน มีมาหามันมาเตะมันทางนี้ไม่รักเขาไม่ชอบเขา เขาว่าเขาซื้อเค้กมาให้กินกินเค้กฉันกินเค้กแล้วเริ่มเป็นเลย
สงสารไหมเห็นหลานตัวเองเป็นอย่างนี้
สงสารที่ยายเข้าใกล้ไม่ได้เลยลูก
พาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะน้องบอกปวดขาเขาก็ใส่เฝือกแต่เขาไม่ได้เอ็กซเรย์แม่เลยค่ะ ก็ตรวจหาไม่เจอค่ะไปเอาร่างทรงมาค่ะที่แรกก็คิดว่าเป็นผีธรรมดาทำก็เหมือนจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่า เนี่ยไม่ใช่แล้วนะโดนของเขมรแล้วเหมือนเขาฝังของไว้แถวหน้าบ้านคนที่ทำรูปร่างไม่อ้วนไม่ผอมไม่สูงไม่ขาวไม่เตี้ยไม่ดำอย่างเงี้ยค่ะก็เอารูปให้ดูใช่คนนี้ทำไหมเขาก็บอกว่าใช่คนนี้แหละที่ทำ
หนูว่า
เมื่อก่อนหลานเราเป็นคนยังไง
ปกติ โอ้ยปกติร่าเริง ร่าเริงดีเหลือเกินไปไหนชวนไปไหนนะโอ้ยติ๊บไปเลยร่าเริงสนุกสนาน
ซึ่งมัน ต่างจากตอนนี้ไหมจ๊ะ
ว้าต่างมากเลยจ้ะถ้านอนก็นอนไม่ได้นี่ เห็น คนอยู่แต่หน้าบ้านหน้าต่างก็ไม่ให้เปิดนะถ้าร้องขึ้นมาก็อายหน้าผ้าคลุมหน้าเลยไม่ใครให้ใครอยากเห็นหน้า
อีกสาเหตุหนึ่งที่สงสัยก็คือเมื่อก่อนมีประวัติเป็นเมื่อก่อนเป็นบ้านไม้แล้วทีนี้เหมือนมันผุพังค่ะ พ่อก็เลยรื้อสร้างใหม่เป็นบ้านปูนค่ะ ประมาณ 20-30 ปีได้ค่ะ แต่ก่อนเขาเล่าต่อๆกันมาค่ะ ว่ามีผู้หญิงถูกข่มขืนแล้วเอาศพมาทิ้งไว้ตรงที่จะสร้างบ้านนะคะคนในครอบครัวก็ไม่ทราบค่ะ ว่ามีศพตรงนั้นก็เลยสร้างทับเขาตรงที่เขาเสียค่ะ แล้วเขาก็ลากมาไว้ตรงที่จอยนอน ก็เหมือนภายในบ้านนะคะเหมือนเขาทักมาเรื่องบ้านไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็เลยเอาพระมาสวดถอน พอสวดถอนก็วันนั้นน้องชายก็เสียค่ะ